ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิปกรณ์เดชสวัสดิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อพู่กัน เป็นนักเรียนโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนครับ ผมมองว่าขยะครับคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนาะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราทิ้งแล้วหรือยังไม่ทิ้งก็ตามอะครับ ซึ่ง อันเนี้ยมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือว่าสิ่งที่สามารถนำไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ครับ ซึ่ง ดีกว่านำไปทิ้งแล้วก็นำไปย่อยสลายโดยการเผา ซึ่งจะทำลายสิ่งแวดล้อมของเราอะครับ มุมที่ผมยังเป็นเยาวชนเนาะเราก็เริ่มจัดการจากตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการแยกขยะครับ แยกขยะเพื่อที่จะแยกจากต้นทาง เพื่อที่จะให้ปลายทางของเราอะครับทำงานได้อย่างง่ายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขยะอินทรีย์ขยะอินทรีย์ก็คือเป็นพวกประเภท เศษผักผลไม้อย่างเงี้ยครับที่เราทานไม่หมด อันเนี้ยก็สามารถที่จะนำไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ต่อไปได้ หรือแม้กระทั่งขยะพลาสติกเองก็ตามที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ครับ อันนี้ผมก็พยายามที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ หรือว่าจะเป็นการลดขยะโดยการไม่รับถุงพลาสติก หรือว่าไม่รับแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่เราพอจะช่วยสังคมได้ครับประมาณนี้